สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มีดพับนะครับ เป็นมีดพับสปริงครับ ซื้อมาในราคา 79 บาท นี่ครับ แถมถุงมาให้ด้วยครับ ถุงก็จะมี ที่ใส่ เข็มขัดนะครับ ก็ถุงก็ ใช้ได้ครับ ใส่พอดีครับ มันดูตัวมีดกันครับ
ก่อนอื่นเลยช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
นี่ครับตัวเรือน เหล็กทำมาจากเหล็กครับ แข็งแรงอยู่นะครับ การเปิดก็ ลงมาครับ บีบ โอ้ ใช้ได้ครับ ดูความคมกันครับ คมอยู่ครับ คมอยู่ เทสให้ดูครับ อันนี้ก็สภาพก็โอเคนะครับ ราคานี้ 79 บาท ใช้ได้เลยครับ แข็งแรงอยู่ครับ โอ้ แข็งแรงเลย ปลดล็อกไม่ได้นะครับ นะครับ งัดไม่ออกนะครับ นะครับก็จะ อันนี้จะเป็นตัวปลดล็อกนะครับ ตัวล็อกครับ นี่ล็อก พอล็อกเสร็จกดยังไงก็ไม่ออก นะครับ ต้องปลด โอ้สปริงแรงดีนะครับ แรงมากเลยครับ ลองดูกันครับ สภาพก็ โอเคครับ น่าจะทำมาจากเหล็กครับ ใบไม่แน่ใจว่าเป็นสแตนเลสหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะทดลอง ความคมมันดูนะครับ ว่ามันจะคมขนาดไหน นี่ผมมีมะม่วงอีกแล้ว ผมจะลองปอกมะม่วงดูครับ โอ้ อันนี้ปอกง่ายมากเลยครับ คมกว่ามีดอันที่แล้วครับที่ว่าอันละ19 บาทครับ อันนี้คมกว่าแน่นอนครับ ใช้งานได้ดีเลยครับ ซื้อไว้ เอาไว้ไปแคมปิ้งครับผม โอ้คมนะครับ นี่ก็ได้นะครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ โอ้ ปอกมะม่วงได้สบายเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ เหลา ดินสอกันนะครับ โอ้ คมนะครับ นี่ครับ
โทษทีครับ เสียงประกาศโควิด-19 ครับ ประกาศให้ไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนครับ โทษทีครับ
คมอยู่ครับ นี่ครับ ใช้ได้ คมอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาตัดกระดาษดูกันครับมันจะเป็นยังไง จะคมไหม ไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ถึงกับว่าคมตัดกระดาษได้นะครับ เนี่ย นี่ ตัวด้ามเป็นพลาสติกนะครับ น่าจะพลาสติกนะครับ แต่เป็นลายไม้ครับ ยึดมากับน็อตครับ ก็แล้ว แลดูแน่นหนาดีนะครับ มันเป็นยี่ห้อแล้วเนี่ย บอกเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ก็จะมี ฟันเลื่อย พับเก็บก็ง่ายครับ ดันสปริงแรงมากครับ นะครับ ผมจะลอง ทำให้ดู ว้าว เกิดเรา ล็อกนะครับนี่ล็อก เราก็ไม่สามารถปลดได้นะครับปลดไม่ได้นะครับ กดยังไงก็ไม่ได้ครับ นะครับ เราต้องปลดล็อกก่อนครับ นี่ครับ ปลดล็อกขึ้นไป หักลงมาไม่ได้จะหักเราต้องกดก่อนนะครับ กดปุ่มนี้ครับ เรียบร้อยครับ นะครับ เก็บใส่ ครับ แล้วก็ ให้ใส่เข็มขัดครับ โอ้สบาย79 บาท โอเคอยู่ครับใช้ได้ ง่ายเลย นะครับ โหสปริงแรงดีมากเลยนะครับ แต่ความคมอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะครับ ไม่ถึงกับเฉือนกระดาษขาด แต่ก็ใช้งานได้ครับเดินป่าไม่จำเป็นต้องคมขนาดนั้นครับ เราไว้หั่นตัดเชือก หั่นหมูหั่นอะไรได้อยู่ครับ นี่ครับ ครับเมื่อเอามาเทียบกับอันละ19 บาท ที่รีวิวไปครั้งที่แล้ว คนละเรื่องนะครับ ใช้ได้นะครับเนี่ย ความยาวก็ยาวกว่ากันครับ อันนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ตกปลาครับ อันนี้ไปแคมปิ้งได้ครับ โอเคครับบาย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ